สวัสดีค่ะ สวัสดี พี เอฟ ซี ทุกคนนะคะ วันนี้ก็มาพบกับช่องน้องหอมท่าเดื่ออีกแล้วนะคะพี่ๆทุกคนนะคะ วันนี้นะคะมาในชุดนอนนะคะ ชุดนอนแล้วก็หน้าสดด้วยนะคะ เพราะว่าวันนี้นะคะอ่าเย็นแล้วมืดแล้วนะคะ วันนี้น้องหอมจะปาจะพาพี่ๆทุกคนนะคะ ไปชมนะคะ งานมั่นหรือว่างานขอสาวที่ท่าเดื่อนะคะเขาทำยังไงกันนะคะ และเขาเรียกค่าสินสอดเท่าไหร่นะคะ เพราะว่ามี พี เอฟ ซี หลายคนหลายท่านมากเลยนะคะ ที่ถามน้องหอมเข้ามานะคะ ว่าค่าสินสอดคนสาวในท่าเดื่อนะคะเขาขอกันเท่าไหร่นะคะ คืออย่างแรกนะคะจะบอกเลยนะคะ ว่าที่ท่าเดื่อนะคะ เราใช้เงินไทยทุกบาททุกสตางค์นะคะ ไม่ได้ใช้เงินพม่านะคะ แล้วก็เวลามาขอสู่ขอกันนะคะ ก็จะขอด้วยเงินไทยนะคะ เงินไทยนะคะ แล้วก็เดี๋ยววันนี้นะคะ น้องหอมจะชวนพี่ๆทุกคนไปชมนะคะว่าสาวๆที่นี่นะคะ เวลามีผู้บ่าวมาสู่ขอนะคะ ต้องใส่ค่าสินสอดเท่าไหร่นะคะ เพราะว่าในวันนี้นะคะญาติญาติพี่น้องเอ่อฝั่งน้องหอมนะคะ คือจะมีผู้บ่าวนะคะ มาสู่ขอนะคะ แล้วก็เขามาใส่ค่าสินสอดกันเท่าไหร่นะคะ เดี๋ยวน้องหอมจะชวนพี่ๆทุกคนไปชมนะคะ อันนี้คือคำขอที่ พี เอส ซี ขอมานานแล้วนะคะ แต่เนื่องจากว่ายังไม่มีโอกาสนะคะ วันนี้ก็คือโอกาสเหมาะสมเลยนะคะ เพราะว่าวันนี้จะมีผู้บ่าวมาสู่ขอนั่นเองนะคะ เดี๋ยวน้องหอมจะชวนพี่ๆทุกคนนะคะ ไปชมนะคะว่าเขาใส่ค่าสินสอดกันเท่าไหร่นะคะ แล้วก็คนที่นี่นะคะ เวลา จะมั่นหรือว่าเวลามาสู่ขอผู้หญิงนะคะ เขาก็จะเรียก เท่าแก่หรือว่าผู้ใหญ่นะคะ ก็เรียกมานั่งประชุมกัน แล้วก็จะสั่งสอนนะคะ เวลาแต่งงานกันนะคะ แล้วก็เวลาได้กันแล้วก็คือต้องทำยังไงบ้างนะคะ แล้วเขาผู้ใหญ่เขาจะสั่งสอนนะคะ ประมาณนั้นนะคะ เดี๋ยวเขาคนที่นี่เขาคุยกันยังไงเขาสั่งสอนกันยังไง เดี๋ยวน้องหอมจะพาพี่ๆทุกคนไปชมนะคะ และวันนี้นะคะหน้าบ้านของน้องหอมนะคะ ก็จัดงานแต่งด้วยนะคะนี่วันนี้คือกำลังตกแต่งอยู่นะคะ ยังไม่ได้ถึงวันนะคะ วันพรุ่งนี้จะเป็นวันงานแต่งนะคะ แล้วก็เดี๋ยววันพรุ่งนี้คือจะถ่ายทำงานแต่งคนที่นี่ให้ดูด้วยนะคะ แล้วก็เวลาเขามาส่งผู้บ่าวนะคะ มาส่งเจ้าบ่าวนะคะ จะเป็นยังไงกันเดี๋ยวน้องหอมจะชวนพี่ๆทุกคนไปดูด้วยนะคะ แต่ว่าวันนี้นะคะ เดี๋ยวจะชวนพี่ๆทุกคนไปดูงานสู่ขอผู้หญิงก่อนนะคะ ว่าเขาใส่ค่าดองกันเท่าไหร่นะคะเขานัดไว้หกโมงเย็นนะคะ ตอนนี้ก็คือหกโมงกว่าๆแล้วนะคะ น้องหอมเพิ่งอาบน้ำเสร็จนะคะ ก็เดี๋ยวจะรีบไปก่อนนะคะ เดี๋ยวกลัวว่าจะไม่ทันตอนที่ผู้ใหญ่เขาคุยกันนะคะ และเขาขอค่าสินสอดกันเท่าไหร่นะคะ เดี๋ยวเราไป รับชมพร้อมๆกันเลยค่ะ ไปกันเลยค่ะ ตอนนี้นะคะ น้องหอมก็มาถึงเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ แต่ว่าฝั่งผู้ชายนะคะเขายังไม่มากันเลยนะคะ ทีแรกน้องหอมคิดว่ามาสายแล้วนะคะ กลัวไม่ทันนะคะ ก็เลยรีบมานะคะ ทีนี้พอมาถึงนะคะเขาก็ยังไม่มากันเลยนะคะ ตอนนี้คือเรารอฝั่งผู้ชายมาขออยู่นะคะ แต่ยังไม่มาเลยนะคะ ตอนนี้ก็ได้เวลาหกโมงกว่าๆแล้วนะคะ เดี๋ยวน้องหอมจะพาไปดูหน้าบ้านนะคะ คืออันนี้จะเป็นญาติครอบครัวของฝั่งผู้หญิงนะคะ คือเรารอรอต้อนรับ ผู้ชายมาขออยู่นะคะ เดี๋ยวไปดูกันนะคะ รออยู่หน้าบ้านเต็มเลยนะคะ เดี๋ยวน้องหอมจะพาพี่ทุกคนไปดูนะคะตื่นเต้นจังเลยนะคะ <laughs> ไปดูกันค่ะนี่นะคะ คนชุดขาวคือเป็นผู้สาวนะ
ยิ้มสวยๆเนอะยิ้มสวยๆเนอะ
<laughs> อันนี้นะคะนี่เป็นฝั่งผู้หญิงนะคะ ก็เดี๋ยวรอ เดี๋ยวรอให้ ผู้บ่าวมาขอนะคะ ยังไม่มานะคะ <laughs> หนีกล้องกันหมดแล้วนะคะพอถือกล้องมาหนีกันหมดแล้ว <laughs> นะคะตอนนี้คือฝั่งเจ้าบ่าวนะคะ ก็ผู้บ่าวที่จะมาสู่ขอนะคะมาแล้วนะคะ อาจจะมองไม่เห็นหน้านะคะเพราะตอนกลางคืนนะคะ มากันแล้วนะคะนี่ ผู้บ่าวผู้บ่าวคนที่ใส่เสื้อขาวนะคะ ที่จะมาสู่ขอญาติของเรานะคะ อันนี้ก็คือแม่เขานะคะ เอ๊ะมากันแล้วนะคะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในนะคะว่าเขาจะคุยกันยังไงนะคะ เดี๋ยวเข้าไปไปดูค่ะ
โอ้เขาตกตุ้นเต้ไหนไหนเลย เตรียมไว้เอามาเลยสุดตวงอ่ะ
เอาพาไม่รู้ ลูกบ่าวล้านบ่าวเนาะอะไรกันตั้ง ให้เป็นพวกเป็นบัวจอมนั่งลาเป็นพ่อเป็นลูก ก็เป็นลูกชายหลงนั่งมุ่งอะไร ทุเรียนมาถามนางลาเนี่ยก็ทะเลนางลาที่ดูวิทเมเตวะ ก็พี่น้อง อะไรอยู่ข้างในก็ว่าดีเนาะ ไอ้อันใจทุเรียหาไว้กับผมไม่ใจเอาวะพี่น้องใจเอาวะ
มันมัน
ฮะ พี่น้องใจเอาวะนางลาอะไรวะ ก็ผมไม่ใจเอาวะไม่ใจเอาไม่ใจเอาหนักเนาะ เออเวลา เจอกันเนี่ยเอาเขาเจ้าหนาไปเลยพี่น้องมันไม่ศักดิ์ศรีสุดเลยเนี่ยมันหน่อยชูออกสู้ออกปากเลยข้างในชูสองก็ข้างในกันสะโพกเหมือนกันก็เย่าหนาตั้งเขาตั้งเกี่ยวให้ศักดิ์ศรีตั้งแต่มาเสียเป็นชื่อก็ยังมาเรื่อง ใครก็ใจเอาเนาะสุดเจอกันเนี่ยเอาหมู เออก็จะเลยเมื่อดีห่างกันได้หน่อย
เงาไปก็ไม่เขาเขาหางก้อยเนี่ย
ไม่ยากไม่เจอเนาะ
อันนี้กันเนาะ หางก้อยเนี่ย
ยาเราใส่ทั้งถึง
ยาแล้วก็ง่วงถึงว่า
แล้วก็ฝ่ายศาสนา
ไอ้จ้าซื้อน้ำมังหลาคือยัง ทุเรียน ฮะ
ปันน่ะปันน่ะ
ปันเนี่ยนะ
ใจหยดเสียง
ตาได้แต่ ตาเนี่ย อ่า บางที่ มา ตา โรนี่อ่ะ
ไม่กู้นะไปมั่วไม่ได้มา ตัวชื่ออะไรวะเนี่ย
อ๋อตั้งแต่ทั้งหมดนี้เจอกัน
กูมีนะ
เอา
มาตั้งไว้มันนึกแต่เนี่ย อย่างก็สอนสอน
ลูกก็มา
เอาลำดับของอินอินก็เอาจอบมา อย่างนักเลยส่วนมัน
นี่
อย่างนี้เอามาตามไปเลย
นี่นะคะพี่ทุกคนนะคะหลังจากที่คุยกันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็มากินข้าวกันนะคะนี่ก็อันนี้อันนี้คือจะเป็นส่วนคนข้างล่างเองนะคะ ข้างบนก็มีอีกเยอะนะคะอันนี้คนข้างล่างนะคะงานงานมาขอสาวนะคะ คือว่างานมั่นนั่นแหละนะคะ ก็คนจะเยอะแบบนี้นะคะทุกคนทุกคนที่นี่นะคะจะเป็นคนนับถือศาสนาคริสต์หมดเลยนะคะ การมาขอสาวนะคะ เราก็จะอ่าจะประมาณนี้นะคะ แล้วก็เมื่อกี้ตอนที่ผู้ใหญ่คณะนะคะผู้ใหญ่บ้านหรือว่าคน คนเฒ่าคนแก่เขานะพูดคุยกันน้องหอมไม่ทันได้ถ่ายนะคะเพราะว่ามัวแต่ยุ่งอยู่ข้างล่างนะคะ ก็ขึ้นไปก็คือไม่ทันได้ถ่ายตอนที่เขาคุยกันนะคะเพราะมันไม่ได้มันไม่ได้แบบไม่มีจังหวะที่จะได้ถ่ายดีๆนะคะ โอเคค่ะ ตอนนี้เดี๋ยวเรากินข้าวกันก่อนนะคะพี่ๆทุกคนนะคะ คนเยอะมากเลยนะคะ
ไอ้ข้า
ที่เขาจีก็ขายใส่ นั่งหวานนั่งหนาวอย่างนี้ก่อน อันนี้ก็แหละ งานมาสู่ขอนะคะ ก็มีเพียงเท่านี้นะคะพี่ๆทุกคนนะคะ ก็ ตอนนี้นะคะน้องหอมอยู่ระหว่างเดินทางกลับบ้านอยู่นะคะ เพราะว่าหน้าบ้านน้องหอมก็เปิดเพลงเสียงดังมากเลยนะคะ แล้วก็บ้านที่ มาสู่ขอเจ้ามาสู่ขอสาวนะคะอันนี้ก็คือเสียงดังมากนะคะ ถ่ายต่อไม่ได้เลยนะคะ แล้วก็สำหรับคลิปนี้นะคะ น้องหอมจะขอตัวลาพี่ๆทุกคนไปเพียงนะเท่านี้นะคะ แล้วก็คำตอบนี้นะคะ แล้วก็พี่ๆทุกคนก็ได้รู้แล้วนะคะ ว่าพี่ๆทุกคนถามกันเข้ามาเยอะมากเลยนะคะ แล้วก็วันนี้ก็เลยได้รู้ทีเดียวเลยนะคะ มีทั้งงานแต่งแล้วก็งานมั่นนะคะ วันนี้นะคะ แล้วก็พรุ่งนี้คือเป็นงานวันแต่งนะคะ คืองานแต่งคือจัดวันนี้นะคะ หน้าบ้านน้องหอมนะคะ แต่ยังไม่รับแขกนะคะ ก็คือเราจัดเตรียมกันแค่นั้นเองนะคะ เดี๋ยวรอชมงานแต่งวันพรุ่งนี้ต่ออีกหนึ่งวันนะคะ บ๊ายบาย
แม่
สวัสดีค่ะ
แม่ กดกระดิ่งให้เยอะๆนะ
บ๊ายบาย กดกระดิ่งให้เยอะๆนะ บ๊ายบาย
กดกระดิ่งให้เยอะๆนะบ๊ายบายสวัสดีค่ะ
<laughs>